ครับผม MrHotsia เชื่อสะใจนะครับ อยู่ที่สถานีขนส่ง เขาเรียกว่าอะไร บริษัทขนส่งจำกัด The Transport ตรงนี้เขาเรียกว่าขนส่งหมอชิตนะครับ ภาษาอังกฤษก็คือ Bangkok Bus Terminal จตุจักรนะครับ ก็ สำหรับผู้ที่ต้องการเดินทาง ทางฝรั่ง สายเหนือสายอีสาน ก็จุดนี้เป็นจุดสำคัญมากนะครับ ของประเทศไทยเราจะไม่มี ทางด่วนที่มาต่อเชื่อมกับตรงนี้นะครับ จะต้อง มา ยูเทิร์นหรือลงมาก่อนวุ่นวายพอสมควร จะไปรถไฟฟ้าก็ต้องไปต่อรถที่จตุจักรก่อนนะครับ ทางใต้ดิน ก็ไปอีกที่หนึ่งนะครับ ก็ต้องชำนาญการต่อรถพอสมควร เห็นบรรยากาศนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงวันศุกร์ วันเสาร์ ก็ต้องเผื่อเวลาในการเดินทางด้วยนะครับ ผมลงจากตรงนี้ครับ แล้วก็เดินข้ามฟากมา เพราะว่าถ้าเกิดว่ายูเทิร์นนี่รถจะติด มาก ก็ไม่มีใครเขายูเทิร์นกันนะครับ เป็นอีกจุดหนึ่งที่ รถติดมากนะครับใน กรุงเทพนะครับ โอเคครับ พูดคุยกันนะครับ เชื่อสัจใจครับ